I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
ジルベ ルト・ シウ右サ イドへ振って ジウ ベルト・シウ バ。
Everybody come here, gather round.
時間はあるので、しっか り ボールを握ってペースをつかみたいですよね。
Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me?
この
I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
こ れを止めます。
Wait, all these thoughts are too negative.
こ の後どんなプラ ンで 来るのか、お 互いの采配にも注目したい ですね。
I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab.
さ あ一 気 に カウン ター。
I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that.
ジ ウベル ト・シウバ、ドリ ブル で 上がる。
Got me obsessed with the rest, I
出るか。
に 終 わります。
got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับถ้าพูดถึงตำนานกองกลางตัวรับของอาร์เซนอลหลายคนคงนึกถึงปาทริกเวล่าแน่นอนใช่ไหมแต่ว่าวันนี้คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูจิลเบโตซินวาครับกับร่าง epic อาร์เซนอลในฤดูกาล 2003-2004 ในยุคไร้พ่ายของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับผมตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเดี๋ยวจะอัพให้ดูแบบสวยๆนะครับทุกคนจิลเบโตซินวาเกิดในปี 1976 นะครับปัจจุบันอายุ 46 ปีนะครับแต่ในเกมร่างนี้อายุ 28 ปีนะครับเขาเริ่มต้นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรอเมริกามิไนโลนะฮะเป็นสโมสรในลีกบราซิลนั่นแหละครับก่อนที่ในปี 2000 จะย้ายไปทีมใหญ่อย่างอาตเลติโกมิไนโลนะครับก็ทีมลีกบราซิลเหมือนเดิมนั่นแหละครับเขาทำผลงานได้ดีจนหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีเรียกตัวไปติดทีมชาติชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2002 ที่บราซิลได้แชมป์แล้วเขาก็เล่นนัดชิงด้วยนะครับหลังจบศึกฟุตบอลโลกก็เนื้อหอมทันทีนะฮะเป็นที่หมายตาของทีมใหญ่ในยุโรปนะครับแต่ว่าอาร์เซนเวนเกอร์ในตอนนั้นหล่อที่สุดนะฮะได้ตัวไปในปี 2002 นะครับจิลเบโตซินวากับสีเสื้อของอาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่าสไตล์การเล่นของเขายังคงเป็นสไตล์แซมบ้าอยู่นะครับแต่ว่าด้วยบทบาทที่เป็นกองกลางตัวรับนะครับจุดขายของจิลเบโตซินวาคือทักษะการตัดเกมรุกทักษะการอ่านจังหวะทางบอลของคู่แข่งนะครับแล้วก็ยังคงสามารถออกบอลด้วยความแม่นยำอีกด้วยส่วนสูง 185 เซนติเมตรนะครับในชีวิตจริงเขายังสามารถถอยต่ำลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ได้อีกด้วยนะครับด้วยสไตล์การเล่นในสนามของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเน้นเกมรับซะมากกว่าจะไม่ค่อยเติมเกมรุกขึ้นไปนะครับก็เปรียบเสมือนสไตล์แองเกอร์แมนก็เหมือนเลยเหมาะสมเลยนะครับเหมาะสมกับในเกมที่ทำออกมาเลยนะครับแล้วในร่างนี้นะครับก็เป็นฤดูกาล 2003-2004 ซึ่งเป็นปีที่อาร์เซนอลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายนะครับนี่ก็เป็นตัวสำคัญของอาร์เซนอลในยุคนั้นเหมือนกันนะครับในปีนั้นเจเบโตซินวามีชั่วโมงการเล่นที่สม่ำเสมอนะครับเป็นคนสังหารจุดโทษต่อจากอองลีแล้วก็เป็นรองกัปตันคนที่ 2 ต่อจากปาติกเวล่าและเทียรี่อองลีอีกด้วยนะครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเล่นกัน 38 เกมนะครับจิลเบโตซินวาในปีนั้นลงเล่นไป 32 เกมนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราที่สูงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ยังทำประตูได้อีก 4 ลูกด้วยนะครับผมสถิติไร้พ่ายของอาร์เซนอลในฤดูกาลนั้นนะครับเป็นเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเกมรับอาร์เซนอลจิลเบโตซินวาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าจิลเบโตซินวาเนี่ย ถ้าเทียบกับปาติกเวล่าในเกมค่าพลังแน่นอนครับ สู้ปาติกเวล่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะจิเบโตซินวาสไตล์ของเขาเป็น Anchorman นะครับ แล้วก็อย่ามองข้ามทีเดียวเชียวสำหรับใครที่เปิดได้นะครับ ส่วนในเกมก่อนหน้านี้เนี่ยจิบิโตซินวาจะมีร่าง Legendary นะครับที่ได้ชดเชยจาก
アーセナル対パリ・サマルティン。
PES 2021 นะครับผมพื้นหลังสีชมพูกับพื้นหลังสีทองนะครับผม2 ร่างนะครับแต่ค่าพลังมันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่
このトッププレイヤーたちを揃える両チームになるでしょうね。はい。さあ、つながるか。
แต่พอมาเป็น Epic ร่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางการอัพให้เน้นเกมรับสวยๆไปเลยนะจ๊ะ
エトーからムバッペ。
ทีมชุดนี้เนี่ยกลางรับตัวหลักก็จะเป็นปาติกเวล่าร่าง Big Time นะครับแต่ว่าเราต้องลองครับต้องลองครับเปิดได้ก็ต้องลองด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงเล่นให้คุ้มค่าครับพี่เวล่าจ๋าผมขอหน่อยนะพี่ <laughs> ออกไปก่อนนะ ยืนตัวเดียวไปเลยฮะ ยืนตัวเดียวหลักๆไปเลยจะได้รู้เรื่องนะครับสไตล์เป็น Anchorman ยืนได้ทั้ง CMF DMF แต่แน่นอนครับเรายืน DMF อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะอัพแบบสายรับจ๋าๆไปเลยนะครับก็อาจจะมีแก้ค่าพลังหลายอย่างพอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสามารถทำตันได้สูงสุดอยู่ที่ 97 นะค่าพลังอาจจะดูไม่สูงนะครับผมแต่ว่าเกมรับมันก็ทำได้สวยเหมือนกันนะครับผมแนวทางการอัพนะครับก็เหมือนเดิมกด auto นำทางไปก่อนป้าบเข้าไปเราจะได้ overall rating อยู่ที่ 95 ยังไม่จับลงทีมโรมานัสนะโรมานัสมันก็จะเป็น 97 นะไม่ถึง 98 นะครับดูค่าพลังที่เวลาเรากด auto เกมแนะนำมาให้นะครับผมการครองบอลเนี่ยก็มี 70 ไปปลายด้วยนะ แต่ว่ามันก็ไม่น่าดันนะฮะตัวรับนะครับ เราจะเน้นรับนะบอกก่อนนะครับ เรื่องของการส่งบอลเนี่ยเรา lofted pass 79 สีส้มหน้าปรับเหมือนกันนะครับผม heading 77 ดูเกมรับ 4 อย่างดีกว่า อันนี้เน้นๆเลยนะฮะ defensive awareness นะครับผม 89 tackling เข้าปะทะบอล 89 aggression ความดุดัน 87 นะครับ defensive engagement 92 เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นสีเขียวแป๊ดๆ4อย่างสวยๆไปเลยนะครับกลางรับต้องดูที่ความแข็งด้วยนะครับ physical contact แข็ง 87 ก็จะทำเป็น 90 สีเขียวเข้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ให้กระทบกับค่าพลังอื่นๆ มากที่สุดนะครับ ส่วน Stamina นะครับ 90 สีเขียวเข้มแบบนี้ แต่ผมมองว่าสไตล์ Anchorman เนี่ย การเคลื่อนที่มันไม่เหมือน Box to Box นะครับ เราอาจจะต้องจำเป็นลด Stamina ลงนะครับเพื่อเอาแต้มเนี่ยไปใส่เกมรับแล้วก็ความแข็งมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น lower body strength นะครับผมก็จะลดลงเหลือ 3 แต้มเท่านั้นเองนะครับผม Stamina จะเหลืออยู่ที่ 85 แต่ผมคิดว่าก็น่าจะพออยู่นะครับสำหรับสาย Anchorman นะครับผมเราได้ point คืนมา 9 ใช่ป่ะ ยังไม่พอนะครับผมก็ขอลดอีกฮะผมขอลด passing ออกอีกนะครับ ตอนนี้ passing 8 ใช่ป่ะ low pass lofted pass 83 79 จะลดลงแต้มหนึ่งนะอ่ะ2แต้มดีกว่าอ่ะ3แต้มดีกว่า <laughs> เหลือ 5 นะครับ ก็ยังคง low pass อยู่ที่ 80 สีเขียวอ่อนนะครับ แต่ว่า lofted pass เราไม่ดันนะ เราเอาประมาณนี้พอนะครับผม ยังไม่พอครับผมเกมรุกเอาออกด้วยฮะ Dexterity นะครับ มี 4 point ใช่ปะเอาไป10 Awareness 61 อยู่นะตอนนี้นะ ผมจะเอาออกหมดเลยให้เหลือ0นะครับ มันก็จะส่งผลกระทบกับเกมรุกออกไปเลยฮะเกมรุกเราไม่ชอบอยู่แล้วสำหรับตัวรับนะครับ แล้วก็speed ต้นด้วยนะ น้อยอยู่แล้วนะครับ 68 แป๊ดแป๊ดนะครับ แล้วก็balance ซึ่งไอ้ค่าพลัง 3 อย่างนี้มันสีแดงแป๊ดแป๊ดอยู่แล้วนะครับ เอาออกให้หมดเลยเหลือ0นะครับ สรุปรวมเราจะได้ progression point ขึ้นมาทั้งหมด 19 point ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาเริ่มใส่เลยแล้วกันนะครับ ผมใส่ที่ defending ก่อนฮะ defending 12 เนี่ย เราใส่เพิ่มเข้าไปให้เป็น 90 สีเขียวเข้มทุกอย่างนะครับผมใส่เข้าไปป้าบป้าบป้าบ เป็น 15 นะครับ เราจะได้ 92 92 90 95 เขียวแป๊ดแป๊ดสวยๆนะครับผม แล้วเหลือ point อีก 7 นะครับผม 7 เนี่ยเอาไปใส่ความแข็งเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ให้แข็งเนี่ยเป็น 90 สีเขียวเข้มซะด้วยนะครับ ความแข็งอยู่ด้านล่างนะครับผมก็ใส่เข้าไปฮะ physical contact ตอนนี้ 87 ต้องการอีก 3 แต้มนะครับ ก็ใส่แล้วนอกเหนือจากจะได้ความแข็งแล้วนะครับ เราก็ได้พลังกระโดดจ้ำนะครับ แล้วก็ heading แถมมาด้วยนะครับ แต่หลักๆผมอยากได้ความแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ ใส่ไปจาก 4 นะคุณดูนะ มันก็จะเพิ่มนะฮะ physical contact เป็น 88 แล้วก็ 89 แล้วก็ 90 นะครับ เป็น 7 ครับ ประมาณนี้เหลือ point อีก1 point แน่นอนเอาไปอัพค่าทีมนะครับผมนี่ฮะรับจ๋าๆเลยฮะรับแข็งโป๊กนะครับผมแข็งโป๊กสำหรับสเกลพลังของ Epic นะครับผมไม่ใช่สเกลพลังของ Big Time นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมในขณะที่แต้มที่เราลดไปต่างๆ นานาเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเน้นรับเนี่ยเรื่องของการครองบอลการจ่ายบอลนะครับผมเรื่องของความอึดนะครับเรื่องของการยิงแรงอะไรพวกนี้ก็สำคัญน้อยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม5 4 0 3 7 15 นะครับผมshooting อย่าอัพเดอร์ dribbling ก็ไม่ต้องอัพเดอร์ไปเลยครับปาบเข้าไป 94 นะ ได้โบนัส 3 นะครับ แบบนี้ก็จะเป็น 97 นะครับ เจอกันที่ 97 แล้วก็อีก1 point ไปอัพค่าทีมแล้วแต่ว่าเราเล่นสไตล์อะไรก็ใส่ค่าทีมไปนะครับ ตัวรับถ้ามี point เศษเหลือแบบนี้ก็ใส่ค่าทีมไปเลยนะครับผม สวยๆครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมตอนนั้นก็อายุ 28 ปีนะครับ สูง 185 นะ ในเกมเนี่ยยืนเซนเตอร์ไม่ได้นะครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยตอนเริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาก็ยืนเซนเตอร์ได้นะครับ ดูค่าพลังดีถ้าชอบก็จัดนะเกมรับแบบนี้นะครับผมสวยๆเขียวๆฮะ ไม่รู้ว่ามีใครอัพตามนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่อัพก็ลองไปเล่นดูฮะ เดี๋ยวดูคลิปแค่จบก่อนก็ได้นะครับ ว่าเกมรับจะเป็นยังไง สกิลครับ มีสกิลมง heading มีสกิล one touch pass low rotate pass man marking interception นะ blocker นะครับผมก็สกิลเกมรับครบเลยแล้วแถมยังมี aerial superiority มาติดมาด้วยนะครับ สกิลสไลด์ก็มี captaincy แล้วก็ที่สำคัญคือ Fighting Spirit ครับ มีติดมาให้เลยไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะครับ เรียกได้ว่าสกิลเกมรับนี่ครบครันเลยนะครับผม
さて北澤さん、
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดสกิลเพิ่มก็แนะนำพวกสกิลจ่ายบอลเนาะแทงทะลุช่องอันนี้ยังไม่มี Weighted Pass ก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับ
この試合の気になる選手は誰でしょう。フィニッシュもゴールを狙ったシュート が非常にうまいですよね。このゲームでもこのスタイルを存分に発揮してほしいですね。
ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมถ้าพูดถึงกลางรับนะครับผมที่เป็นตำนานของเกมนี้หลายๆคนคงนึกถึงปาติกเวล่านะโดยเฉพาะตำนานอาร์เซนอลนะครับผมใครที่แบบว่าเล่นตำนานอาร์เซนอลแล้วยืน DMF คนเดียวเนี่ยอาจจะเอาจิเบโตซินวาลงเป็นตัวสำรองนะครับหรือว่าเป็นตัว
出ます。ベンゼマに渡る。裏を狙っていきます。さあロドリゴ、折り返す。わずかに届きませんでした。勝負なし。もう一度、あっとどうだ。
backup ของปาติกเวล่านะครับผมแต่จริงๆเนี่ยเอาเข้าจริงๆนะครับพอเราอัพแบบสายเกมรับแบบนี้เนี่ยเราเอาไปเล่นแบบ
モドリッチ。
DMF คนเดียวนะครับผมคิดว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยเป็นจุดเด่นของจิเบโตซินวาเลยนะครับผมแทบจะไม่เห็นเขาเติมเกมรุกเลยนะครับยกเว้นเรากดวิ่งนำทางไปนะครับยืนตำแหน่งตรงกลางตรงนี้คอยดักทางส่งบอลได้ดีทีเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการอ่านเกมของคู่แข่งด้วยนะว่าเราจะไปดักทางตรงไหนบ้างยังไงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณดักทางได้นะฮะการเข้าปะทะบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่สวยที่ดีทีเดียวนะครับปฏิกิริยาต่างๆ
これを止めます。チュアメニ、スペース。さあ一人で持っていく。ここは捕まりません。エトフェイントを入れましたが抜けません。これは奪い返します。
ในการเข้าหาบอลเนี่ยก็มีความรวดเร็วว่องไวนะครับการเปิดบอลยาวนะครับจังหวะท่าดีวางเท้าดีๆนะครับผม
ジウベルト・シウバから右へ。
เปิดสัก 10 ครั้งน่าจะแม่นประมาณสัก 7-8 ครั้งก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ
これはなかなかこじ開けられない。
แต่ถ้าเกิดอยากจะให้แม่นยำมากกว่านี้อีกจังหวะการเปิดบอลจากตอนลึก
さあベンゼマ、
คุณก็ไปเปิดสกิล Weighted Pass เพิ่มนั่นเองนะครับ
カフー、このボールをカットします。
เดี๋ยวเราจะได้เห็นหลาย ๆ จังหวะนะครับ การยืนตำแหน่งการดักทางส่งบอลนะครับการจิ้มบอลนี่ฮะ
リードはされてますけども、十分時間はあるので、しっかりボールを握ってペースをつかみたいですよね。
เราอย่าไปมองว่าค่าพลังจะต้อง 90 ไปปลายในเรื่องของความดุดันอะไรต่างๆ
この後半最初の時間帯は重要になりますよね。
はい。
นานานะครับผมค่าพลังประมาณนี้เนี่ยสำหรับตัวรับผมก็มองว่ามันสูงแล้วนะครับไอ้90เข้มสีเขียวๆเนี่ยก็เป็นตัวที่เล่นดีได้แล้วนะครับผมโอ้โหทุ่มเทสุดๆ
シュート。フェデリコ・バルベルデ。ここはつながりません。
<laughs> ทุ่มเทสุดๆนะยืนกลางรับคนเดียวแน่นอนครับไม่คะไม่เขินอะไรเลยนะครับผมคือยืนได้เลยนะครับค่าพลังเนี่ยไม่รู้สิสำหรับใครที่ไม่ได้ปรับ
裏。さあホドリゴ。シュート、バーに当たる。
อะไรเลยกด auto เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมรับมันจะ
スルーパスを狙う。
มีผลต่อจิตวิทยาเราหรือเปล่าฮะแต่สำหรับผมก็มีผลพอสมควรคือเรามีความมั่นใจด้วยนะครับผมในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็พิสูจน์ยากเหมือนกันนะครับค่าพลังมันต่างกัน1แต้ม 2แต้มเนี่ยมันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าในทางจิตใจเนี่ยเยียวยาได้ดีพอสมควร
これは合いません。マルディーニ。これを読んでいた。ここはつながりません。を見せます。ジウベルト・シウバ、ドリブルで上がる。
เราเห็นค่าพลังเกมรับสวยๆแล้วก็มีความมั่นใจในตัวนักเตะใช่ปะนี่จังหวะสวนกลับฮะเกมรับที่ดีก็นำมาซึ่งการได้ประตูในจังหวะสวนกลับนั่นเองนะครับผม
つながります。抜けた勝負のシーン。シュート。位置を狙った見事なシュートです。
ส่วนองค์ประกอบโดยรวมอื่นๆเนี่ย
思い切ったシュート、気持ちのいいパスでしたね。
โอเคแหละถ้าเกิดเกมรับดีนะฮะแล้วค่าพลังอื่นๆความสามารถในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลการจ่ายบอลการต่อบอลอะไรพวกนี้กลางรับจ๋าก็จริงแต่
ちょっとあれはセーブできないですよね。終わらないですよね。
はい。
ว่ามันจะต้องมีจังหวะอื่นๆด้วยนี่จิ้มบอลกระแทกกระเด็นไปเลยนะครับผมว่า
この後どんなプランで来るのか、お互いの采配にも注目したいですよね。
そうですね。
มันอาจจะไม่ดีเด่นมันไม่ใช่ตัวที่เป็น ตัว playmaker ต่ำนะครับผมพวก orchestrator นะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งพวก box to box อะไรต่างๆเนี่ยความสามารถเรื่องของการจ่ายบอลการครองบอลเนี่ยมันก็ไม่ถึงระดับนั้นนะครับผมแต่ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ความสามารถอื่นๆเรื่องของการครองบอลการจ่ายบอลของตัวรับสาย
さあホドリゴ。ジウベルト・シウバ。
前線からプレスかけますからね。
Anchorman ประมาณนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันดีแล้วนะครับ
ジウベルト・シウバから右。
ถ้าดีเลิศประเสริฐเสอขนาดนั้นก็คง
いい攻撃でしたけどもね。まあまだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。
ตัน100บวก <laughs> มีการครองบอลที่ดีด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณเน้นเรื่องของเกมรับอย่างเดียวเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับเอาล่ะผมพูดตรงๆนะผมว่าบางคนอาจจะมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำนะครับผมคือตัวเก่ามันก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับเรื่องของค่าพลังเกมรับตัว
裏へのスルーパス。インターセプト。さあ一気にカウンター。
Legendary นะถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์ Anchorman ก็ตามนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับตัวท็อปๆให้ดูแล้วกันเป็นยังไงบ้างครับ
裏を狙っていきます。ここはファールを。
ขอเริ่มต้นเทียบที่โรดี้ร่างทีมชาติสเปนนะร่างนี้ตัน 99 นะครับ ขอเน้นที่การเทียบกับDMF สาย Anchorman แล้วกันนะครับ ดูค่าพลังเกมรับ 4 อย่างโฟกัสที่ตรงนี้นะครับผม อันนี้บวก3บวก2นะครับ อันนี้ลบ2ลบ4พอๆกันนะครับ ก็มีดีกว่าบางอย่างแล้วมีด้อยกว่าบางอย่างนะครับ แต่ว่าความแข็งฮะ Physical Contact นะครับ แข็งกว่าบวก 7 เลยนะครับ ถ้าเทียบกับโรดี้ร่างนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น Declan Rice ล่ะ Declan Rice จะมีอยู่ร่าง Player Week การ์ดเขียวเนี่ยจะเป็นสไตล์ Anchorman นะครับผมบางร่างก็จะเป็น Destroyer ดูที่ค่าพลังเกมรับ 4 อย่างดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับบวก7บวก7บวก7บวก3นะครับแข็งก็แข็งกว่าฮะ ดีกว่าทุกอย่างถ้าเทียบกันแค่ค่าพลังเกมรับแล้วก็ความแข็งนะครับถ้าเทียบกับพี่เกษมนะฮะคาเซมิโร่นะครับผมร่างนี้แล้วกันนะร่างนี้ตัน 98 นะครับผมค่าพลังเกมรับdefensive awareness เนี่ยจิเบโตซินวาดีกว่านะครับย้ำอีกทีนึงนะอันนี้คือค่าพลังที่ได้จากการอัพตามผมนะครับอันนี้คือการอดกด auto นะครับบางทีมันบางร่างมันก็จะมีปรับไปปรับมาอยู่แล้วนะครับอันนี้เราเทียบง่ายๆแล้วกันนะครับผมดุดันนะครับเข้าปะทะบอลเนี่ยคาเซมิโร่ดีกว่านะครับผมแต่ว่า defensive awareness เนี่ยจิเบโตซินวาดีกว่า 2 แต้มนะครับแล้วก็แข็งกว่าด้วยนะครับผมเป็น 90 สีเขียวเข้มนี้นะครับผมแต่ภาพรวมคาเซมิโร่เหมือนจะดีกว่านิดๆนะในเรื่องของเกมรับนะครับแล้วถ้าเป็นซันโดโตนารีนะครับผมร่างนี้ก็จะเป็น Anchorman เหมือนกันนะครับผม อันนี้โตนารีนี่คือกินเลยนะครับผมค่าพลังเกมรับ 4 อย่างบวก 11 บวก 8 บวก 3 ด้อยกว่าเรื่องของความดุดัน 3 แต้มเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญความแข็งฮะบวกถึง 16 เลยนะครับโตนารีเนี่ยก็เป็นสายตัวทำเกมซะมากกว่าร่างเก่าๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Anchorman นะครับเพราะฉะนั้นความแข็งในจิบิโตซินวาแข็งกว่าอยู่แล้วนะครับมาดูที่หมอปลาฟาบินโยนะครับผมคือร่างนี้จะเป็นร่างที่แรกมาใช่ปะค่าพลังก็สวยนะฟาบินโยนะครับเทียบกันแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารออกมาแล้วเนี่ยสัดส่วนเท่ากันเลยนะครับทุกคนลบ1 4 1ลบ3 1ลบ4ลบ1 3คือถ้ารวมไปแล้วเนี่ยผลรวมเท่ากันเลยนะครับผมเกมรับ 4 อย่าง แต่ว่าจิเบโตซินวาได้ความแข็งฮะบวกถึง 11 เลยนะครับ Physical Contact นะครับผมแต่ตอนที่ผมอัพฟาบินโยสอนอัพไปผมก็จะเพิ่มความแข็งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนึงนะครับด้านขวากด auto ด้านซ้ายอัพตามผมนะครับไหนๆก็ได้ไหนนะฮะขอเทียบกับพี่ใหญ่ปาติกเวล่าสักร่างหนึ่งนะครับร่าง Big Time แต่ว่าร่างนี้เนี่ยจะเป็น Box to Box นะตัวที่ผ่านมาที่เทียบเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นร่าง Anchorman นะครับอันนี้จะเป็น Box to Box ตัวเดียวเลยกันนะครับไหนๆก็เป็นตำนานอาร์เซนอลเหมือนกันแล้วนะครับผมเวล่าเนี่ยตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วนะถ้าเทียบรูปร่างนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดดูที่ค่าพลังความแข็งนะครับผมถ้าเกิดว่าเวล่ากด auto แล้วจิบิโตซิวาเราปรับตามนี้เนี่ยเราจะได้ความแข็งมากกว่านะ <laughs> จะเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปนะครับทุกคนแล้วก็ค่าพลังเกมรับ 4 อย่างเนี่ย7 4 1 2นะครับแล้วก็ปาติกเวล่าล่างนี้เนี่ยลบ7ลบ4 1 2 ดูทรงแล้วถ้ารวมแต้มกันเนี่ยจิบิโตซินวาเกมรับดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ค่าพลังของปาติกเวล่ามันโดยรวมมันจะดีกว่าเพราะว่าเรื่องอื่นๆเรื่องของการครองบอลจ่ายบอลอะไรเนี่ยดีกว่าด้วยนะครับผมบางคนบอกว่าเดี๋ยวรอปาติกเวล่าล่าง Destroyer นะ <laughs> พอเทียบกับตัวเก่งๆที่เป็นสาย Anchorman ในเกมให้ดูแล้วแบบนี้เนี่ยผมว่า
ファーストハーフ、アディショナルタイムに入りました。ペースを狙った。サラーへ。
หลายคนนะน่าจะอยากได้ขึ้นมาบ้างนะครับหรือบางคนที่เปิดได้เนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะอัพได้สวยขนาดนี้นะครับรวมถึง
動きましたよ。ジウベルト・シウ右サイドをキープ。
หลายๆคนนะครับผมที่รอปาติกเวล่าอยู่นะครับบางคนบอกว่าโอ้โห
ジウベルト・シウバからベッカム。
number one ของ DMF สายเกมรับเนี่ยน่าจะเป็นปาติกเวล่าอยู่แล้วนะครับก็เป็น number one DMF มาตั้งแต่เกมภาคเก่าๆแล้วนะครับความดุดันของเวล่าวิ่งชนตุ้มวิ่งชนตุ้มเนี่ยตัวใหญ่ดุดันด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะครับ gameplay ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบความนิยมนะกลางรับผมว่า
モドリッチ。このスルーパスは通りません。ジウベルト・シウバからサイドのスペースへ。これは届くか。仕掛けるか。シュート。
สไตล์ที่นิยมมากที่สุดตอนนี้ก็คงเป็น Anchorman นั่นแหละครับ แล้วจิลเบโตซินวาก็เป็นสไตล์นี้นะครับผมรวมถึงค่าพลังเกมรับเนี่ย4 อย่างผมว่า
今のはいい攻撃でしたよね。試合も終盤ですからね。
สีเขียวเข้มแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ต้องเป็นสีเขียวแบบ
これを続けて、まま決定機につなげたいですよね。
90 ปลายๆก็ได้นะครับแค่นี้ผมก็คิดว่าสูงแล้ว
失投はさせないですよね。
แล้วก็เรื่ององค์ประกอบโดยรวมก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยนะ
ジルベルト・シウバ。さあ左サイドへ。
คือบางคนเนี่ยไปเห็นแมตเตสเกอร์อาจจะมองว่ายกตัวอย่างนะครับผมค่าพลังอย่างอื่นเนี่ยคือช้าบ้างอืดบ้างส่งบอลนู่นนี่นั่นแบบน้อยมากนะครับแต่จิลเบโตซินวาเนี่ย
抜けてく。折り返します。
มันน้อยมันไม่เยอะก็จริง แต่มันไม่น้อยขนาดที่ว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับผมว่าเป็นตัวที่น่า
そのままキーパーなる先制ゴールを決めました。1対0。
1 点取ったことで試合の主導権を握れますし。
สนใจมากนะครับแล้วถ้าเกิดจะให้ perfect ได้ ออกบอลได้แม่นๆกว่านี้นะครับ ก็ไปใส่ weighted pass เพิ่มฮะพวก skill จ่ายบอลทำชิ่งอะไรพวกนี้
これ はギリギリでしたね。ライン際での駆け引きからゴールが生まれました。
ขาด skill ไหนเปิดได้ skill ไหนไปเพิ่ม skill นั้น
そうですね。
ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่
タイミング素晴らしかったですね。
ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับในแง่ของการใช้งานไม่ต้องไปตัน 99 100 นะครับแล้วการเล่นการนำไปใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมเล่นมาหลายแมตช์เนี่ยการยืน
一瞬の判断だと思うんですけどね。お互いにぴったりでしたね。
今日のゲーム。
ตำแหน่งก็ดีมากนะครับองค์ประกอบโดยรวมผมว่าสมเหตุสมผลนะครับค่าพลังมันอาจจะไม่ได้แบบตันถึง
レオン。このセカンドボールは、
199 ให้ดูแบบน่าสนใจนะครับแต่
ここは笛が鳴ります。
ท่านที่มาดูคลิปนี้ลองคิดตามนะครับหรือใครที่เปิดได้ลองไปอัพตามลองไปเล่นดูนะครับผมแล้วคุณอาจจะชอบเขาก็ได้นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณตาด้วยที่ให้ยืม ID รีวิวรวมถึงแอดมินฟุกนะครับที่รวบรวมประวัติให้เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด
縦へのボール。
subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
さあ左サイドへ。さあカウンターを仕掛けます。いけるか。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
がこれは合いません。
I thought I would never be fine. I strive just to say
裏を狙っていきます。
alright.
ここはつながりません。
In a long time, I'm
クリスティアーノ・ロナウドからデクラン・ライス。
Of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.